กาพยายม
ฆาตกรคือเอเลี่ยน
กูไปคนเดียวดิไปคนเดียวไม่สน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 
เอเลี่ยนอีกแล้วล่ะ
ผมดูให้
โอ้ย
มันคือเดอะ อัศวินไง แล้วผมกำลังจะโดนมันตีฟรีหนึ่งทีไง
เออ
มาตอนมาตอน
อะไรนี่ไล่กูนานด้วยไง
แพ้จะแพ้
แล้วผมฉีกไปขอบแมปเลย ผมลากให้ยาว
โอ้ยมันไม่กดโอ้ย โดนเกม
ๆลากให้ยาวๆ โอเค
เดี๋ยวกู
ไอเชี่ยนี่เล่นเป็นว่ะพี่
ตัวนี้ไม่ต้องทำอะไรเยอะ
ลองหาพวกกูทิ้งเลยเฮีย
สวยไม่ได้ว่ะพี่แม่งมันเข้ามุมแล้วอะ ไอ้นี่เมาลั่นหรืออะไรวะน่ะ
เอ้า โอ้โห ไอ้ลุงบินมึงทำอะไรเนี่ย
กระทืบเครื่อง
ไปเล็งหน้าโง่ๆเว้ยเอาเล็งหน้าโง่
ไม่มี มันอะ ไอ้ลูกบินมันลากลูกน้องไปแล้วมันก็ไม่ล้ม
เห็นอะไรอ่ะเฮีย
โอ้ยเหี้ยเพื่อนช่วยแล้ว
โอ้อร่อยไหมครับพี่อร่อยไหมพี่
เดี๋ยวพี่ แล้วผม ฉีกไปฮิวก่อน ไอ้ลุงบินไปล้มฟรี
เฮ้ย เฮีย
เสียเชิง
ที่ล็อกอย่างกากอ่ะเฮียฮิวเพื่อนก็ไม่ฮิว
มันไม่ใช่เสียเชิงอ่ะมันจู๊ไม่ได้อ่ะ
เบสเมนต์ด้วย
คือมันใช้คำว่าจู๊ไม่ได้เลยอ่ะตรงนั้นอ่ะ
โอ้ย
มันอยู่ขอบแมปอ่ะแล้วมันปล่อยลูกน้องดักทาง คือเมื่อกี้ถ้าเกิดผมวิ่งไปผมก็โดน double tap โดนลูกน้องตีทีหนึ่งใช่ป่ะแล้วผมก็โดนตัวพ่อมันตีซ้ำอีกทีหนึ่ง
โอ้ย
ถ้าเกิดเราหยุดอยู่กับที่มันก็
เฮ้ยเฮีย
จะเรียกลูกน้องมาอีก มันต้องให้เพื่อนมาลากลูกน้องให้อ่ะ คือแบบบังคับล้มเลยอ่ะ
เฮ้ยไอเวล 31มึงเข้าเกมมาแล้วไอ้เฮียกูเชิญเข้าก่อนเลย
ตรงมุมเมื่อกี้ โอเค
ปัง
มัน
ผมปั่นบ้านเล็ก
พังเครื่องเลย
tier ไหนเหรอ ตัวนี้ถ้าเกิดเล่นโซโล่มานี่ tier A เลยนะ
เฮ้ย ปุ๊บ
ไปอยู่กับผมอยู่กับผมอยู่กับผม
แต่ถ้าเกิดมาเจอตี้สี่นี่เหลือประมาณ tier B
โอ้ไม่หมีเลยเฮีย
เอ้า อ๋อ save base เหรอถึงไม่ไล่อ่ะ
คิวสองน้องพี่คิวสองพี่คิวสอง
หัวหมู
เอาให้พูดอะไรพี่ได้
เดดล็อก
ผม
เมื่อพี่คิวสอง
ปั่นอยู่บ้านเล็กนะพี่เอก
โอเค
เพื่อพี่คิวสองพี่คิวสอง
บ้านอยู่เทือนขวากลาง
โอเคอ้าวแล้วมันไล่ใครอ่ะ
พี่คิวสอง
ไม่รู้
อ้าวหาใครไม่เจอ
ปล่อยลูกน้องพังเครื่องขวา
มันอยู่บ้านเล็กเป็นซ้ายล่างใช่ป่ะพี่
ใช่ มันอยู่ขวามันอยู่ขวามันอยู่ขวา
มันอยู่ขวาล่างขวาล่างอยู่ขวาล่างเลย เนี่ยเห็นไหม perk มัน ขวาล่างปล่อยลูกน้องไปขวาล่าง
เว้ย
อยู่กับผม
มันเก่งจริงๆเลยเฮีย
พังเครื่อง
ผมปั่นซ้ายล่างบ้านเล็ก
ปั่นเลย มันห่วงเครื่องนี้มากเครื่องอื่นปั่นฟรีจัดเพราะเครื่อง
ได้เยอะดิ
ว่า
นี้มันเยอะ
เครื่องนั้นอะ
เยอะมาก
ว่า
ไอ้เควนตินลากลูกน้องให้เติงๆ
ว่า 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 ว่า
เห็นปะ มันจูกยากนะเว้ย ถ้าเกิดเราเล่นตี้สี่นี่คือเรายังเรียกเพื่อนมาลากลูกน้องให้ได้ แต่นี้มันดูโอไง
ไปทำแผนเดิมทำตามแผนเดิม
ถ้าเกิดผมเรียกพี่เอกพี่เอกจะอยู่ไกลอาจจะมาช่วยไม่ทัน
ไปเดี๋ยวตามไปเดี๋ยวตามไปเดี๋ยวตามไป
โอ้ยเหี้ยแม่งยังวิ่งมากลับมาตรวจจับเดดล็อกเครื่องนี้
เอาเลย
โอเคพี่
เอาเลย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 กูไปอยู่กูตามอยู่กูตามอยู่
เครื่องไอ้ลุงบินก็ได้เยอะนะ
ใช่
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ไปบ้านใหญ่พี่ ผมจะมาซ้ำเครื่องนี้
เครื่องนั้นก็เยอะจานเครื่องซ้ายบนก็เยอะ
หัวร้อยล้าน
โอ้ยเหี้ยไล่แต่เพื่อนในสัตว์
ผมรอซ้ำเครื่องเนี่ย
ซ้ำเลยน่าจะ save base นะ
แป๊บหนึ่ง ต้องให้ลูกน้องมันหมดก่อนโอเค เครื่องนี้เยอะมาก
อย่า ว่ากูบอกว่ากูตามพวกมึงอยู่ทำไมพวกมึงไม่เอาเลยวะเฮีย
อยู่บ้านใหญ่ เครื่องนี้ deadlock
เรียบร้อย
กลับมาเครื่องนี้ killer กลับมาเครื่องนี้
เออ
ห่วงเครื่องนี้เกิน
เดินไปก็นัดเดียวตายอ่ะเดินไปทำเฮียอะไรไอ้เฮีย เอา ไปทิ้งมิดไปอยู่พวกกูนี่ ไปไปเหมือนเดิมเหมือนเดิมอยู่ไปด้วยเร็วเร็ว
เครื่องยังติด deadlock อยู่พี่เอก
โอเคโอเคผมบอยเพื่อนได้ผมบอยเพื่อนได้
เดี๋ยวอยู่ไปด้วยไปด้วยไปด้วย
รอ
แล้วมึงฉีกไม่มองเลยเพื่อนมึงก็ฉีกมึงมองบ้างดิ
ผมรอซ้ำเลย
ไอ้เหี้ยฉีกไม่มองอะไรเลยสัตว์
แล้วเครื่องนี้มันเสร็จไงเพื่อน
ยักหน้ายัดเกี้ยยืนยักหน้าให้ผมวะ รู้ดีวะ
ยืนยักหน้าให้
เออไอ้เหี้ย
โดนนะเนี่ย ผมต้องมาเก็บธงว่ะ
ไอ้เหี้ยยืนยักหน้าให้กูเฉย นี่กูไม่ได้เล่นไอดีโซโหครับ กูไม่ได้เล่นไอดีโซโหเลยสักนิดเดียว
เอาก็ยักหน้าให้ทุกคนเลยเปล่า
ควายอย่ามาสอน
โอ้พยักหน้าให้ผมนี่
อยู่กับผม ลากลูกน้องมาบ้านเล็ก มันมาป่ะพี่ผมไม่ได้ยินเสียงหัวใจ
อยู่กับผมอยู่กับผมอยู่กับผม
โอเค
เดินไปหาจานเจว่ะ ไอ้เหี้ยไม่เอากูเลยว่ะ ยืนยักหน้าให้กูแบบไม่เอาอะไรกูไม่สนใจใยดีอะไรกูเลยว่ะ
ผมลากมาบ้านใหญ่นะพี่เอก
ลากเลยลากเลย
มันกลับไปนะ
ให้แม่งกลับมาดิ
อ้าวแล้วมันจะซ้ำพี่กูแล้วไง
ไม่ต้องบอกว่า
ไอ้ลุงวีมันปั่นเครื่องไหนอะพี่
มันซ้ำหรอกให้มันไล่ผมก่อนอันดับแรกอยู่เข้าตู้ไม่ให้แม่งจกเลย่
เราเกี่ยวติไม่ใช
โอ้ย
เอากูยืนดีกว่าให้แม่งตีเล่นๆดีกว่าอะ
ให้มันจก
เอา
ถ้าเผื่อ
เลยเหรอ
เกี่ยวติไม่ใช้
มีเซฟเนี่ยยืนยักหน้าให้ผมเป็นไรอะ
รักมันเป็น
อ้าวก็ FC หรือเปล่าเขาก็เป็น
เป็นไรอะ
FC ไหม
อะ
อาจจะเป็นการทักทายในแบบภาษาบ้านเขาอะ
การทักทายอะไร
ก็เหมือนแบบคนฝรั่งแบบจับมืออะไรเงี้ยแต่บ้านเขาแบบพยักหน้าทักทายกันแบบเฮ้ย what's up bro man พยักหน้า
เลอะเทอะ
เอามันเป็นวัฒนธรรมคนเราไม่เหมือนกัน
เฮ้ยบ้านมีอยู่ 2,000
แลนคอ
แลนคอด้วย
มีแค่ 200 ไอ้700
ก็มันก็จะเอาคนที่ติดแลนคอไง
อยู่กับผมบ้านฟ้าจาน
คนเจ้าชู้ต้องโดนอะไรผมกำลังเปิดตรงซ้ายบนพี่เอกไอ้ขวาบนขวาบน
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
แล้วเรียบร้อยขวาบน ไม่ใช่แลนคอเนี่ยพี่
แรงคออยู่กับผมเนี่ย
เอ้าแลนคอมันติดโนวันด้วยไม่ใช่เหรอ
ไม่ผมให้ลูกน้องมาตีจานต้องมาไล่บล็อกให้ผมอ่ะ
อ๋อ โอเคโอเคโอเคพี่อยู่ไหน
อยู่ขวากลางเฮ้ยซ้าย
ขวากลางซ้ายกลางโอเคกำลังไปกำลังไป
กลางใช่
มาละเห็นดาบมันเห็นดาบไว
กำลังวิ่งลงไปล่างกลาง
ๆโอเคพี่
ว้าว
ไม่รู้บ้านเล็กเปิดหรือยังวะเปิดแล้วพี่เปิดแล้ว
โอ้ไอ้เหี้ยแม่ลูกน้องมันยังจะมาโดนกูอีกนะไอ้สัตว์ โอ้ยเฮียวิ่งฉีกออกมานี่ขวาบนจานไอ้บนกลางผมมาบนกลางแล้ว
พี่เอกอยู่ไหนวะ
หลังวิ่งไปขวาแล้ว
โอเคโอเคพี่มันตามพี่อยู่ มันจะวิ่งตัดกลางบ้านใหญ่ ไม่ตัดว่ะวิ่งตรงๆเลยว่ะพี่ผมว่าพี่ออกได้อะน่ะ
ไม่ได้
อย่า
ผมล้มแล้วจาน
มาพี่มา
จานต้องรับลูกน้องจานต้องรับลูกน้องจานต้องรับลูกน้อง
ไปเลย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  ชิว มันจะไปยากอะไร
ไม่ได้ว่ะจานยาก
แม่เมาส์มันดูช้าไว้อ่ะ
ออกพี่เอาพี่นี่ประตูอยู่นี่พี่
เอามันดูช้าไหม
แล้วผมไม่เห็นประตูไง
แล้วพี่ไม่เห็นประตูไงพี่เลี้ยวก็จะออกแล้วไง
แล้วผมวิ่งไม่เห็นประตูไง
<laughs> พี่เลี้ยวก็ออกแล้วไง กูก็งงทำไมพี่เอกบอกไม่ทันมาประตูอยู่ตรงนี้
<laughs>
แล้วพี่เอกกูโลกไงแล้วคอไง
แล้วผมโลกไง
คนโลกต้องโดนอะไรครับน้อง
โดโมลีไงครับ
เลี้ยวซ้ายก็ออกแล้วไงพี่เอกมองไม่เห็นประตูไงลวนนิดนึงไงระบบไง วิ่งไปช่วยพี่เอกก่อน
โอ๊ต กระโปรง
ผมกำลังวิ่งกลับมาที่ประตูจานเจ
killer มันก็งงไงเมื่อกี้
ผมกำลังวิ่งกลับมาที่ประตูจานเจ
ตรงไปเลยพี่ตรงไปเลยตรงไปเลย body blocker ตึงๆ
ผมกำลังตรงจานเจ
body blocker ตึงๆ blocker ตึงๆ blocker ตึง
เมอรี่บล็อกเกอร์ตึงๆเหรอ
ยิงเลยยิงเลยยิงเลยมันทะลุมันทะลุ
ๆเอายืนนิ่งๆไปแล้วหมายความว่ายังไง
อ้า
โดนกูบล็อก
ว
โดนกูบล็อกหัวร้อนไง
อะไรกันครับเนี่ย
มันก็รอมันก็รอ จบเกมแล้วมึงจะชักปลั๊กทำไมวะ
ถ้ามาสอนโอ้
อะไรครับน้อง
ไอ้นี่อีโคหนาเกิน
อันนี้คือแบบว่าไม่ได้ต่อให้นะที่วิ่งออกไปอ่ะกูมองไม่เห็นประตูจริง
สอน
มองไม่เห็น
อะ
ๆ
ไม่ได้หยามเลยว่าอะไรนะ
ไอ้กูเห็นอะไรโง่
เปียกเขาอยากจุกต่อไม่ใช่ไร
เออผมก็อยากยกต่อของผมแต่มันชักปลั๊กทำไมก่อนยักน่งยักหน้า
มันก็ร้อนของมามันก็ร้อนของมา
จะฆ่าเหรอ ไล่กูแต่แรกก็จบแล้ว พี่เล่นเป็นน้องมาวางโด่งวางดักอ่ะพี่ก็เล่นเป็นของพี่แค่นั้นแหละ
มันก็เล่นเพลงออกมา
เออ